สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alrisaa นะคะ ตอนนี้จะบอกอะไรให้ว่าเราอยู่ที่ singapore ช่วงนี้ก็คือเหมาะแก่การทำ activity ลุยๆ มาก เราก็เลยจะพาทุกคนมาทำ activity ลุยๆ กันที่ singapore นี่แหละ มาดูซิว่านอกจากแบบช้อปปิ้งหรือว่าเดินเที่ยวในเมืองแล้วเนี่ย มันทำอะไรได้อีกบ้าง งั้นไปเที่ยวกันเลย วันนี้เราบิน flight เช้ามาก เราไป singapore นะคะ เราบินกับการบินไทยนะคะ เพราะว่า flight เนี่ยมันมีทั้งวันเลยสะดวกสบายมาก ก็ตอนนี้นะคะเราจะไป singapore ใช่ไหมการเตรียมเอกสารก็ไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวนะคะ ตอนนี้มีวัคซีนพาสปอร์ตแล้วก็มีพาสปอร์ตเตรียมการเดินทาง เราต้องกรอกเว็บไซต์ของ singapore นะคะ แค่นี้เองง่ายมากไม่ได้ใช้ผลตรวจ พี ซี อาร์ หรือว่า เอ ที เค แล้ว ก็คือดูแค่วัคซีนแล้วก็ขึ้นเครื่องได้เลย ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เล้าการบินไทยค่ะ คือแบบไม่เคยเข้าเลยเพราะว่ามาสายตลอด แต่วันนี้นะคะ เรามาเร็วรีบมาเพราะจะมาเข้าเรามากินข้าวนั่นแหละ เล้าใหญ่มากอะ่ะ เข้าไปให้กันดีกว่า
อย่างแรกเลยนะคะ ที่แบบเราจะได้รับก็คือเราจะได้ขึ้นเครื่องก่อนคนอื่น หรือพวกน้ำหนักกระเป๋าที่มันเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยก็จะมีบริการต่างๆด้วยที่แบบมีเสิร์ฟน้ำเสิร์ฟอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยน้ำหกเลย และในส่วนของเบาะก็คือนั่งสบายมาก ตอนนี้ปังก็คือพร้อมจะหลับแล้วเบาะกว้างมาก legroom ก็ใหญ่มาก แล้วก็ตรงนี้ก็วางของได้ ถ่ายรูปสวยด้วย
ถึงแล้ว อันนี้คือน้ำตกที่ใหญ่มาก เห็นเขาบอกเพิ่งสร้างมาได้แบบ สองสาม ปีมั้ง แต่เราไม่เคยมาเลย เราเห็นแต่ในรูป โอ้โห ก่อนจะแวะไปดูข้างนอกเราดูห้องน้ำกันก่อน เฮ้ย ห้องน้ำใหญ่มาก โอ้โหห้องน้ำมองเห็นกระจกข้างนอกด้วยอะเป็นการอาบน้ำโชว์นะคะ มาดูระเบียง มาดูระเบียง มีวิวกระเช้าด้วยอะ นี่นะคะก็คือห้องของเราค่ะสำหรับสองคืนสามวันที่นี่นะคะ เดี๋ยวจะพาชมรอบๆโรงแรมพรุ่งนี้ละกันว่าโรงแรมมีอะไรบ้างเพราะโรงแรมค่อนข้างใหญ่มาก แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปกินข้าวมันไก่กันต่อเพราะเราหิวมากนะคะ ไปเจอกันที่ข้าวมันไก่ค่ะ หิวไม่ไหวแล้วกินเถอะ <laughs> นี่คือครึ่งตัวแล้วก็ไข่สามใบ
อันนี้คือไก่ครึ่งตัว
อลังการว่ะ เราจะมาบินกันนะคะที่ iFly โอ้ย เศร้าเต็มอีกแล้ว วันนี้เราไม่ได้บินเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกสองวันจองเรียบร้อยแล้ว และตอนนี้เราก็กำลังมาลุ้นอยู่ว่า zipline ที่เราจะมาเล่นนั้นปิดเปล่า
เป็นไงบ้างครับ
ได้เล่นแล้วค่ะอุ้ยกิจกรรมแรกในวันนี้นะคะ เราจะเล่น zipline กันค่ะ ข้ามไปที่เกาะนู่นไกลมาก
ไปสิ
สวยมาก How how is it? ลงมาแล้ว คือจะบอกว่า ตอนที่ลงมาคือน่ากลัวนะ แต่ว่าพอลงมาแป๊บหนึ่งแล้วไม่น่ากลัว แล้วก็ผมก็คือเต็มหน้าบังหน้าเวอร์ <laughs> มองไม่เห็นวิว แต่ตอนนี้วิวสวยมาก เป็นวิวแบบ sunset เดี๋ยวเราจะมาเดิน chill ริมหาดต่อ แต่ค่ำนี้เรามีนัดกันค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนไปดินเนอร์ ไปกินข้าวใต้น้ำได้เจอกัน ที่นี่นะคะก็ชื่อว่า Ocean Restaurant นะคะก็อยู่ในโรงแรม Alrisaa ซึ่งเดินลงมากินได้เลย ตอนนี้เราก็สั่ง main course ไปแล้วนะคะ เรามารอ แต่คือเราก็นั่งดูปลาเพลินๆเพลินมาก เพลินมากอะอยากดำน้ำเลยอะ
วันนี้นะคะ plan ของเราหลังจากกินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นวันโกคาร์ทที่ singapore เนี่ยที่สนามโกคาร์ทสามที่เลยนะ ซึ่ง track เนี่ยก็จะมีแบบใหญ่บ้างเล็กบ้าง กว้างบ้าง แล้วแต่ใครว่าอยากเล่นแนวไหน มันก็จะมีแบบ fun kart ก็คือจะแบบไม่แรงมาก หรือจะมีแบบ race kart ก็คือเป็นรถที่มันเหมือนกับว่าใช้แข่งก็คือมีความแรงเป็นรถน้ำมันอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าวันนี้เราจะไปลองที่แรกก็คือสนามชื่อ เค เอฟ วัน นะคะ สนามเนี้ยมันค่อนข้าง อันจริงยังไม่เคยไปเหมือนกัน แต่ว่าคิดว่ามันดูจริงจัง อาจจะต้องเอา driving license ไปด้วยเป็น international driving license ต้องมีความแบบเตรียมพร้อมสักนิดนึง เพราะว่า track นี้มันน่าจะแบบกว้างอยู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างเวลาเล่นนะคะ
เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันก่อน ตื่นเต้นว่ะ โคตรยากอะขับโคตรยากอะ เราเล่นสามรอบเดี๋ยวมาดูว่า เวลาจะลงไหม เออจะบอกว่าเมื่อกี้รอบที่สองที่เราลงไปเนี่ยเราได้ที่หนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปรอบต่อไปรอบที่สามเพราะกะว่าอยากได้เวลาดีกว่าเดิม รอบแรกเนี่ยเราลงไปได้หนึ่งนาทีสิบเอ็ดรอบสองเราได้หนึ่งนาทีแปด รอบสามเนี่ย เดี๋ยวจะแซงให้ดูค่ะ วู้สรุปโดนแซง เฮ้ยนี่คะแนนแบบขึ้นบิลบอร์ดด้วยอ่ะ <laughs> แล้วนี่เขียนชื่อนามสกุลเต็มมาก เราเล่นเสร็จไปแล้วนะคะสามรอบ ถ้าใครเพิ่งมาเราแนะนำแบบสองรอบก่อน อันนี้ก่อนจะมาเนี่ยต้องจองก่อนนะ จองในเว็บก่อน จองในเว็บปุ๊บมันก็จะมีให้เลือก single ride หรือว่าสองรอบสามรอบอะไรเงี้ยสองรอบมันก็จะราคาแบบลดลงไปอะไรเงี้ย ราคาทั้งหมด ที่จ่ายไปสามรอบเหมือนจะประมาณสี่พันห้ารอบหนึ่งมันก็ประมาณพันห้าแต่แต่เขาก็บอกว่าสนามที่นี่มันเคลมว่ามาตรมาตรฐานค่ะ ก็คือปลอดภัยอะไรเงี้ย ก็เอาเป็นว่า ถ้าเย็นนี้ไหวเดี๋ยวจะไปเล่นอีกที่หนึ่งเออ แล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนเราไปเล่นด้วย <laughs> พาทูเล่นโกคาร์ทไหม
ไม่เล่น
ไม่เล่น
ต้องเล่นต้องเล่น เดี๋ยวรอดู อุ้ย Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นวันที่สามแล้ว และ plan วันนี้เราก็จะไปฝึก skydive แต่ว่าอยู่ใน indoor นั่นเอง เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่เราจะทำก่อนที่จะกลับไทยนะเอาจริงเป็น สาม วันที่แบบคุ้มค่ามากๆ กิจกรรมแน่นปวดตัวไปหมดแล้วตอนเนี้ย ถึงแล้วจ้า นี่เรามี ticket นะคะที่เราจองไว้ เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางด้านนู้นก็เดี๋ยวจะมีคนมารับเราเข้าไป น่าจะแบบไปอบรมไปอะไรอย่างงี้ก่อน
Doing right to see this, please chin high.
ใช่ไหมคะ
Straighten your legs.
How to relax. Okay.
Okay. First, for the suit with the zip at the front,
Okay.
just right over, uh, right at here, uh, knee.
จะบอกว่าเล่นเสร็จแล้วนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบแบบเร็วมาก สี่สิบห้า วิต่อ session แล้วก็เข้าไปก็แบบเหมือนมันบินได้อะมันดีนะ ตอนแรกแต่ตอนแรกตอนที่แบบแอบกลัว แอบกลัวนิดนึง ดูดิ เสร็จสิ้นไปแล้วกับการบิน เอาจริงๆมันมันเหมือนกับแบบมันต้องใช้ร่างกายแต่ว่าต้องแบบทำเป็นตัว
เป็นการบินที่รวดเร็ว
X อะแล้วเขาก็บอกว่าเราต้อง relax แบบ relax แต่พอ relax มันก็เหมือนจะดีนะ แต่ว่าพอลมมันตีนิดนึงอะมันก็เอียงอะก็ดีนะคะ เป็นกีฬาที่แพงดี ประมาณ สี่สิบ singapore ดอลลาร์ ถ้าเกิดมันมีที่ไทยให้เล่นเยอะๆมันก็อาจจะดี แต่ว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอุโมงค์ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียด้วยนะ เมื่อกี้เออเขาบอกว่าใหญ่ bye bye โรงแรมอีควอลิสนะฮะ bye bye ตอนนี้เราลงไป airport แล้ว
Nobody told me to settle down. Day nights and late nights don't get around. But there's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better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 .